อุ้ยมาแล้วมึงมาแล้วมึงพร้อมยังอะพร้อมยังกล้องพร้อม
เอา พร้อมแล้ว
กล้องพร้อมคาเมราพร้อมไปค่ะเริ่ม
ดู
ว่า
อีนัท โอ้โหแล้วกูได้โจทย์อีกูได้โจทย์อีนัทนะอีดอก
โอ้โห
<laughs>
อืมว่าจะสวยว่าจะสวย
เอ้ย
มาสวยเชียว
อีชยาอีดอก
โอ้ยอีชายามึงวาดอะไรของมึงเนี่ย
ยังไงเนี่ย
ใครคือแพนด้ามารุโกะจังเนี่ย
อีกี่
โจทย์อีเหี้ยมาก แล้วอีนี่
ใครคือ
ใครเนี่ยแพนด้ามารุโกะรู้ได้ไงวะอันนั้นเหรอ
ใครอ่ะ
ไอชยาหูฟังโอ้ย
ไม่
แล้วกูได้โจทย์ไอ้เหี้ยชยาอีกแล้วมึง
โอ้ยอีโจทย์ปัญญาอ่อนมาก
กูไม่รู้
อัน ก็มาดิฮุกคือใครอ่ะ
มีสองแบบให้ดูอ่ะ
เฮ้ย
สองแบบ
แล้วดู
ไอ้ถ่ายรูปอ่ะไอ้ที่
ส่งมาให้กูแน่ๆเลยต่อไปเนี่ย กู
แบร่
อ่ะมึงว่ามันจะวาดอะไรถ่ายคนละมึงว่าอะไรกัน เออ
นี่วาดสวยว่ะใครวาดวะ
เลย
หูฟังสุดคิ้ว
ไอ้ยำ
โอ้ย
ย่อมอีโจทย์ชายาไม่ตลกเลยอีดอกโคตรง่ายอ่ะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยกูไม่รู้ไม่เคยเล่นมึงก็บอกนะ
อีสัตว์
แล้วต้องมีคนนั้นด้วยเหรอ
อีสัตว์มี่
อันนี้เหี้ยมากอันนี้เหี้ยมาก
อีสัตว์
เหี้ยมาก
อีเหี้ยมี่อีกะลี
ดูที่จะแตกเลยอีดอก
อีเฮียมี่มึงว่าเอาโจทย์เฮียอะไรเนี่ย
โอ้
เนี่ย มา
โอ้โหวาดไม่เลิกเลยอีกุ๊กกุ๊ก
เออ
ให้ว่าอะไรล่ะฮะ
กูไม่วาดรูป
เออให้ว่าอะไร
ไม่วาดรูปไม่เก่ง
<chuckles>
แล้วไม่ได้ ระเบิด
ระเบิดยังไง
มันไประเบิดยังไงวะ
กูยิงระเบิดพ่อ
ก็ตามรูป
แฟนไป
เหี้ย
เออกูก็ได้อันนี้
ใครคืออีก็มาเดี๋ยว
อืม
แล้วดูคำตอบกูอี
<laughs> เธอถือควยเหรอ
<laughs>
โดนมา ประหลัดขีกแม่ง โอ้ย
โอ้ยปวดปวดท้อง
โจทย์อีดอกดิ
โอ้โห
โอ้ยกี่โจทย์เที่ยมากอีชายาได้เหรอ มึงวาดเหมือนเห็บเลยอ่ะ โอ้ เออกูได้อันนี้แหละกูได้อันนี้แหละ <chuckles>
<laughs>
<chuckles> จิมมี่ตอบเพี้ยว <chuckles> จิมมี่ตอบเพี้ยวมากไอ้สัตว์
โอ้ยเหนื่อยวะ เหนื่อยวะ แมวกินกล้วย
โอ้ย
อ๋อ
ยามโจทย์โคตรกากอ่ะ
โอ้ย
ปวดท้อง
อุ้ย
อีมีวาดกล้วยได้เหมือนอีมีวาดกล้วยได้เหมือนกล้วยเลย
กูได้
เมื่อกล้วยใส่สีเหนือทำเหี้ยอะไร
เออกูได้แมวกินเนื้อ เออกล้วยแม่มสีเนื้อ แมวแดกขี้โอ้ย โอ้ เริ่มแล้วนะคะหนึ่ง
หมดแล้วหมดแล้ว
โจทย์อะไรก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
สอง
โคตรยาก
สาม <laughs>
โอ้โห
โดย
เลย
โดยเจ้า โอ้โห ว่าแล้ว
ไอ้เอได้อีชยาได้อีดอก เจยัดเค
เจเจ็ดเค
เอ
โอ้โห
เค
ไอ้เฮียนี่ไทย
โอ้โห
ดูดี
ฮะ
โอ้ยว่าเหี้ยว่าแล้วดูกูดิ กูไม่รู้ว่าคือเหี้ยอะไร
เฮียอะไรเนี่ย <chuckles> เฮียอะไรเนี่ย อีแวมวาดอะไรอ่ะ <chuckles>
เรือสาวฟันแดง
โอ้โห ไอ้เหี้ยชยา
โห
เฮ้ยใครว่าแล้ว
เออ <chuckles> อุ๊ยแล้วกูมึงแล้วกูวาดอันเนี้ย
อีสัตว์นัดยอก
<chuckles> แต่งงาน
ว่าที่ปัญญาอ่อนมาก
ไม่มีฟันอยู่ครึ่งเดียวอ่ะ
อีพี่อ้ำ
ไม่มีฟันอยู่ซี่เดียว
เดี๋ยวนี้ตัวอะไร
อีดอก
ตายอมหมาทั้งตัว
โอ้โห
มีปลาย <laughs>
ครีเอทีฟสุด
กูเป็นคนวาดอีดอก
คน น้อยหูยาว มีปลายได้
ฮะ
โอ้โหยากใหม่เลยอี
ๆอันนี้หนอนหรือว่าด่า
มันเหมือนจิ้งหรีดเลยเออแล้วกูได้อันเนี้ยอีสด่าแล้วนะ
ด่านะ
นี่
หรือว่าแบบด่าคำด่าอะไรออกมาจากปาก
นะ
<chuckles> นัดมองดูเพื่อนฝูง
มองดู
โอ้โห
แม่ง
อันเนี้ย
โอ้โห
ไม่ใช่เลย
โอ้โห
<chuckles>
โอ้โห
วาดไม่ทันนะอันเนี้ยมันเร็วเกิน
เอาทำไมกูเด้งออกอะ
เอากลับเข้าได้ไหมเนี่ย
กำลังกลับเข้าอยู่ดูไม่ทันแล้วมั้ง
เอาพี่ดูแบบลูกหนู
เออ อุ้ย มึงช้อปปิ้งแม่มึงดิไอ้เหี้ยชายา
โอ้ย กลับไม่ได้อะ
<chuckles> เออค่อยเข้ามา <chuckles>
โอ้ยกดอดดูเลย
เนี่ยดูดิโจทย์โคตรยาก เลยมีกี่
มันขึ้นว่ามึงออกไปแล้วอ่ะ
topic อยู่ในเรื่องเดียวกันอะ
ยังไม่
กับเที่ยเลยตอนนี้
อ๋อ
ถึงว่าได้ออกไปเงย
<chuckles> แล้วกูตอบเอ้า
เอาตั้งก่อน กูจะพิมพ์ไม่ทันหยอก
ทำไมวาดไม่ตรงเล็บเลยเนี่ย
มันยาวเกิน
ใครบ้าให้ทีอะตอนนั้น มีว่าห้าสี่ห้า topic ในเรื่องเดียว
ไอ้เหี้ยใครพอดวาดจระเข้พ่นไฟวะไอ้สัตว์
อีกี่กับเข้าได้เอ้ย มีปลายกับเข้าได้ปะเนี่ย
ไม่มึงเฉลยจบยัง
กำลัง
ยังกำลังเฉลยอยู่
ต้องรอเฉลยจบก่อนตอนนี้ห้องมันเล่นอยู่อะเข้า
เออนี่แบลนะ <chuckles>
อะไรอ่ะ
อีวาดน่ากลัวมากอีกี่วาดแพนด้าน่ากลัวมากอีดอก โอ้อันนี้เหี้ยกว่า <chuckles> อีกิเอาทำไมทุกคนตอบอีกิหมดเลยอ่ะ
เออ ทำไมตอบได้อ่ะ
ทำไมตอบได้อ่ะอีมี่
บอกเราทำโคตรดี
กูได้อันนี้แน่เลยเออ เนี่ยแล้วมึงดูกูกูไม่รู้
ตีคืออะไรนะตีเนี่ย
<laughs> นาตีดู
ไอ้ชีวีเป็นอาร์ตี้
เกลียดกันพ่อ
เป็นอาร์ตี้
<laughs>
โอ้โห
ใช่ยาที่ดู ไปแล้วนะ
พยายามจะวาดไอ้เคออกมาให้มันสวย สวยไม่ได้โห
โอ้ยนี่มันคือไอ้สุดท้ายได้เลยไอ้ภูเขาอะ
กวนบอก เฮียว่า แล้วมันมีคนเปลี่ยนรูปร่างอีเหี้ยของตัวเนี้ยเป็นคนผอมผมดูนะ
มี คนเปลี่ยนด้วยเหรอ
อีเหี้ย
ดูดิใครเป็นคนทำ
ไอ้เปลี่ยนอะมันเริ่มตัวเล็กลงเรื่อยๆแหละ อีกี้
ก็มันผอมลงมาจากชายากูก็ต้องผอมลงเรื่อยๆสิ
อะไรกู
แล้วมันลุก
พระอาทิตย์หาย
เอ้ยทำไมลูกกูกลายเป็นแบบนี้
โอ้โหรูปง่ายมากทำไมวาดยากกันจังอะ
มันวาดไม่ทัน
คืออะไรแหละ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะมีด้วยเคยมีด้วยเหรอ
คืออะไร
กูก็ดูไม่ออกมันคืออะไรอะ
อันนี้มันอะไร กู
เออ
อ๋อผู้หญิง
วาดผี
กูได้จากพี่
ที่อยู่ในอะไรสักอย่างวะ
ไอ้เหี้ย
เด็กกูได้รูปอีนั้น
<chuckles>
กูถามว่ามันคือเหี้ยอะไร
แบบร่าง
ไอ้รูปนี้นี่ไงงงงงสาย คืออะไรวะ
ไม่รู้ <chuckles>
ตรงตรงเล็บสุดๆอ่ะ
ตรงเด็ก อะไร
โอ้โหอิสยาอิสัตว์เอ้ย มีพี่อ้ำนะ
อะไรเนี่ย
เออ
เออเออเออ
มันกลายเป็นอะไรเราก็ไม่รู้อ่ะ
เออดูดิ
มุ้ยโจทย์ดูอีนี่ว่าอะไรมึงว่า
โอ้โหอันนี้
แล้วกูได้รูปแบบเนี้ย
กูได้อันนี้กูได้อันนี้ตอนท้ายๆเลยอ่ะ
คืออะไร
ก็ได้เหมือนกัน มัน
เออ
ไม่เป็นรูป
มันเพี้ยนที่ใครวะเนี่ย
อิสยาแน่นอน
อะไรอ่ะ ชายาคืออะไรอ่ะเนี่ย
กูได้
ทำไมผู้หญิงกลายเป็นนกอะไรเนี่ย
กูได้อันนี้แหละ กูได้อันนี้แหละ
ไปกูได้ต่อจากอีดันเดียว วาดไม่ทัน
อะไรก็นินเนาะ
หินโมอายเหรอยอก
โอ้ทำไมกูได้นี่วะ
เอ้าแล้วทำไมสีมันเพี้ยนมาวะ
เปลี่ยนที่อีพี่อ้ำนั่นแหละ
คนแรกอะไรนี่กูคนแรกเนี่ยเจ้าของโจทย์เนี่ย
วาดกันสวยเนาะ ทันไม่ทันเลยอีดัน
อ้าวอีนัทเริ่มสามลายหายแล้วนะลายบนหัวหาย
พี่เราพี่เราไปวาดดิ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
ย
เดี๋ยวกันเป็นแบบอะไรเนี่ย
อุ้ยเหมือนสลาเมนเดอร์เลยอ่ะเหมือนสลา
อีมี่วาดทันได้ไงวะ
คาเมเลียนอ่ะ
เมนเดอร์อะ
เออ กูก็นึกว่าสลาแมนเดอร์ไอ้เหี้ย
สลามันเดอร์
รู้แล้วเพี้ยนที่ใครอ่ะ
อีมี่วาดเพี้ยของมึงไอ้สัตว์
ก็มาดูงงว่ะ
อะไรอ่ะ
เอ้ยคืออะไร
อันนี้
โอ้โห
อ่ะอันเนี้ยอะไร
เวทมนต์เหรอโฮลี่ไลท์เหรอ
ทางบุ ชายันเหรอ
เออคนนี้
ไม่รู้ว่าคืออะไรอะ
นี่อะไรก็ไม่รู้
อันนี้กูวาดไม่ทัน
บูชายันดูดิ มันจะกะอิชยานอีมี่ว่าอะไร
กูวาดไม่ทันไอ้เหี้ยอันเนี้ย
อ๋อ
จำได้
ตอนสุดท้าย <chuckles> อ๋อ
สเปคมันเริ่ม
มาจากอีดอกมี่นี่เอง
สเปคมันชอบลกลง
มัน
กลายเป็นพ่อแม่ลูกตอนสุดท้ายอะ
หมวดนี้เป็นกันอยู่แล้วหมวดนี้จะเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วเร็วมาก
ไอเคมึงดีใจดิกูวาดรูปมึง หมาอ้วน
พีเคเหรอ
มันมีรูปนี้ด้วยเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
มีรูปนี้ด้วยเหรอ
โอ้ รูปนี้มาจากไหนวะ
มัน กู
จำไม่ได้เลย
รู้แล้ว
หมาป่า
รูปนี้อ่ะ
ชยาว่ารูปที่ส้นตีนมาก
หมาป่าเดี๋ยวเงินยังมือ โอ้โห
มึงตอนสุดท้ายมันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้อันเนี้ย
อ๋อ มันเคยมีด้วยเหรอไอ้
เนี่ยกูได้
ไม้ปิงปองแน่เลย
ของอีกิกูนึกว่าพัด
เอาอันเนี้ยไม้ปิงปอง ว่าคืออะไรวะ
แต่มันเฮี้ย
แม่งโคตรเขียน
มันเฮี้ยตั้งแต่อีปลายแล้วนะอันนี้เฮี้ยตั้งแต่ต้นเลยอีดอก
เฮีย
วาดไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง
โอ้โห
อีเหี้ยชายาเนี่ยโคตรควายเลยโจทย์มันอะ
โอ้โห
อืม
อ้าวก็ดีเลยไง
นี่
ไอ้เล่
เริ่มดีเร็ว
เล่
กูจะวาดหูฟังไอ้เหี้ยไปแล้วไปนั่นได้ไงอะไอ้สัตว์
กูเอาพ่อดิ
ไอ้เหี้ยหูฟังเนี่ยกูวาดหูฟังไอ้เหี้ยมึงดูดิข้างล่างมีปะล่ะ
ฟังที่ โอ้โหตัวยาวมาก
ยุงกูจะวาดยุง